นี่ครับผม อนิจจังวัตสังขาราครับ สังขารเป็นของไม่เที่ยงครับ แต่ความตายเป็นของเที่ยงนะครับ ที่สุดท้ายที่เราจะได้อยู่นะครับ ที่เราจะได้ไปนะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ให้ระลึกนึกถึงความตายไว้เสมอนะครับ เราอย่าไปกลัวนะครับ กับการนึกถึงความตาย เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครหนีพ้นครับ ให้ระลึกนึกถึงไว้เสมอไว้เป็น กรรมฐานนะครับ พอถึงเวลาจริงๆแล้วเราจะได้ ไม่เกิดความกลัวมากเกินไปนะครับผม นี่นะครับ ที่สุดท้ายที่เราจะได้อยู่และได้มานะครับ รวมถึงตัวแอดมินเองก็เหมือนกันนะครับผม ก็คงจะ อีกไม่นานก็คงจะไม่รอดครับแต่ก็ได้แค่ว่า พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับวันนี้ ก็พยายามลงคลิปลงธรรมะอะไรสอนใจ ที่หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้ท่านได้เทศไว้นะครับผม ก็พยายามลงไว้เพื่อเป็นการรักษา เอ่อ ธรรมเทศนาที่หลวงพ่อได้เทศไว้ให้ ยั่งยืน นานที่สุดนะครับผม เผื่อรุ่นลูกรุ่นหลานได้ นำไปศึกษา เป็นแนวทางการปฏิบัติ ศึกษากันนะครับผม เผื่อจะเอา ฟังแล้วจะ ได้เป็นแนวทางการปฏิบัติเพื่อเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนาญาณให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม นี่แหละครับที่สุดท้าย ของเรา บ้านสุดท้ายของเราที่จะได้อยู่ครับ สังขารเป็นของไม่เที่ยงนะครับสุดท้ายก็จะเหลือแต่กระดูกนะครับเหลือแต่เถ้าถ่านไว้และก็ความทรงจำดีๆไว้ให้รุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ นี่ครับเป็นสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ หลายคนสงสัยว่า ระหว่างคนเกิดกับคนตาย คนเกิดกับคนตายอันไหนเยอะกว่ากันมากกว่ากันน้อยกว่ากันอ่า แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าคนเกิดกับคนตาย มีเท่ากันนะครับเพราะเพราะว่าคนเกิดมาเท่าไหร่สุดท้ายก็ตายหมดเท่านั้นนะครับผม เลยไม่มีคนเกิดหรือคนตายมากน้อยไปกว่ากันนะครับ เช่นเดียวกับสรรพสัตว์เหล่าสรรพสัตว์ทุกอย่างนะครับผม นี่ก็เป็นคติธรรมสอนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นอธิธาต ไว้ให้เราดูเบื้องหน้าเป็นที่ระลึกนึกถึง คุณงามความดีของบุคคลที่ยังเคยมีชีวิตอยู่นะครับ สุดท้ายท่านเหล่านั้นก็ได้ หลุดพ้นจากเราไปนะครับผม ไปตาม บุญ หรือกรรมที่แต่ละคนแต่ละท่านได้ก่อเอาไว้นะครับผม นี่นะครับ ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้นะครับว่า เราจะ ตายแล้วเราจะไปไหนนะครับผมเราไม่มีใครสามารถรู้ได้นะครับ ตอนนี้ไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทนะครับสร้างคุณงามความดีไว้เถอะครับผม ทำไว้ครับบุญ ใครที่ไม่เคยทำบุญก็ แนะนำถวายสังฆทานสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้ไว้เป็น บุญรอนเกื้อหนุน เผื่อประมาทพลาดพลั้งไป เราก็ยังมี อานิสงส์จากการถวายสังฆทานสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม ได้ทำให้เราได้ไปในภพภูมิที่ดีบ้างอะไรบ้าง ทำบุญอะไรก็ได้ครับกวาดลานลานวงลานวัดอะไรก็ได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบุญเป็นกุศล อ่าหรือใครจะบอกว่า ไม่มีเวลาไปทำบุญอ่าผมมีวิธีการแสวงหาบุญง่ายๆเลยนะครับผมวิธีการแสวงหาบุญง่ายๆแบบ ไม่ต้องไปลงทุนไปที่ไหนเลยครับผม จะยืนเดินนั่งนอนทำได้หมดนะครับแค่ภาวนาคำว่าพุทโธหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธสั้นๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม เราก็ได้เป็นอานิสงส์แล้วครับแล้วอานิสงส์นี้ ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับผมใหญ่ที่สุดด้วยนะครับผม ภาวนาคำว่าพุทโธพุทโธเป็นการระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ หรือว่าการนั่งสมาธินั่นเองนะครับ แม้แต่ขณะเราเดินนะครับทำจิตให้ว่างไม่ต้องนึกถึงอะไรแล้วภาวนาว่าพุทโธพุทโธ อ่าสั้นๆสองครั้งสามครั้งเป็นอานิสงส์หมดนะครับผม นี่แหละครับอานิสงส์ง่ายๆที่เราหาได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับผม ถ้าใครไม่มีเวลาก็ขอฝากคำว่าพุทโธไว้ในใจนะครับผม นึกขึ้นได้วันไหนตอนไหนเวลาไหนก็ภาวนาเลยครับพุทโธหรือจะภาวนาพร้อมกันนะณตอนนี้ก็ได้ครับ ว่าพุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธสวัสดีครับผม